ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องป้ะป๊าสตอรี่ครับ แล้วก็ช่องป้ะป๊าพยอมมาแล้วนะครับ ตามหลังด้วย เอฟ ซี พอตอทั้งสองช่องนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็น คลิปที่ นะครับจัดเสื้อผ้านะครับเพราะว่าเข้าโหมดการทำงานแล้วนะครับ ก็เพิ่งจะเดินทางมาถึงเมื่อตอนเช้านะครับ จากเพชรบุรีมาถึง อำเภอบางสะพานน้อยนะครับ ก็ใช้ เวลาขับรถมา สามชั่วโมงนะครับ ระยะทางก็ประมาณ สองร้อยยี่สิบกิโล สองร้อยห้าสิบโลได้ครับ ก็ เร่งรีบเมื่อเช้านะครับ เพราะว่าตื่นสายจากจากเพชรบุรีนะครับ ก็ จัดเสื้อผ้าครับ ก็ซึ่งเมื่อกี้คลิปเมื่อกี้ก็เป็นการ ใส่ไม้แขวนไว้เรียบร้อยแล้ว เสื้อผ้าผมเยอะมากนะครับ เสื้อผ้าผม เพราะว่า หนึ่งเดือนถ้าไม่ได้กลับบ้านนี่ต้องพอใส่ หรือไม่สองเดือน ไม่มีวันหยุดก็ พอใส่นะครับสองเดือนนะครับ ก็จะ ช่วยเหลือตัวเองทุกอย่างนะครับ เพราะว่าอยู่คนเดียวไม่อยู่ที่ที่พักนะครับ ไม่ได้อยู่กับครอบครัวนะครับ ไม่ได้อยู่กับครอบครัวเพราะว่าก็ก็เดินทางมาทำงานเนื่องด้วยว่าเดินทางมาทำงานต่างจังหวัดไกลนะครับ ไกลจากครอบครัว ก็ซื้อขากล้องมาชอบมากเลยครับ ก็ ก็ชอบมากนะครับ ก็ บ้าเหอขากล้องแล้วก็เลยตั้ง กล้อง นะครับ แล้วก็ ถ่าย นะครับ ก็เป็นคลิป ดูแลตัวเองนะครับ ก็ ทุกอย่างนะครับก็อยู่คนเดียวเป็นสองเดือนสามเดือนนะก็คือ สองเดือนสามเดือนกลับบ้านครั้งหนึ่ง ก็เป็นอย่างนี้ อยู่มาตั้งแต่ หลายสิบปีนะครับ ก็ด้วยการที่เราเป็นคนทำงานชอบทำงานมากนะครับ ก็คือเป็น เสื้อผ้าลายตาเยอะมากเลยครับ ก็จะต้องจัดเรียงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ อย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้ก็เป็นเสื้อ นะครับ เสื้อซึ่งเป็นเสื้อคลุมนะครับ เสื้อเสื้อชั้นนอกนะครับ เสื้อเสื้อคลุมนะครับ ก็จัดเรียงไว้ หนักมากไม่รู้ว่า ไอ้ตู้ที่เป็นตู้ผ้าอย่างนี้จะรับน้ำหนักไหวหรือเปล่านะครับ ลองดูครับ ดูแล้วครับ เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะขยับกล้องมาใกล้ๆนิดนึง ประมาณนี้ประมาณนี้ ครับ ก็ เป็น ที่พักอาศัยชั่วคราวนะครับ ไม่ไม่ได้อยู่บ้านนะครับก็มาที่พักบ้านพักอาศัยชั่วคราวนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นเสื้อผ้าที่เป็นเสื้อคลุมนะครับ จัดเป็นเสื้อคลุมนะครับ ส่วนเสื้อคลุม เสื้อคอเชิ้ตก็ส่วนข้อคอเชิ้ตแขนยาวก็แขนยาวนะครับ ก็จะจัดเรียงไว้ประมาณนี้ครับ ก็ ประมาณนี้ครับ เต็มตู้นะครับรู้สึกว่าจะเต็มตู้ น่าจะหนักนะครับไม่รู้จะรับน้ำหนักไหวหรือเปล่าแล้วก็เสื้อคลุมเสร็จก็เป็นเสื้อเชิ้ตแขนยาวนะครับเราจะจัดเรียงให้เป็นเพื่อจะได้ หยิบง่ายในเวลาที่เราเร่งรีบนะครับ เร่งรีบไปทำตื่นสายบ้างอะไรบ้างต้องเร่งรีบเราก็ต้องจัดให้เป็นระเบียบนะครับหยิบฉวยได้ นะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับก็เป็นเสื้อเชิ้ต เป็นเสื้อใส่ลำลองนะครับต้องใส่ทำงานนะครับงานก็สำอางไม่ไม่ได้นะครับเพราะเป็นงานกลางแจ้งบ้าง นะครับสลับกับอยู่ในร่มนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับจริงๆช่องผมนี่ ก็คือช่องป้าป๊าสตอรี่นะครับแล้วก็ช่อง ป้าป๊าพยอมมาแล้วนะครับตามหลังด้วย เอฟ ซี พอตอทั้งสองช่องจริงๆแล้วผมไม่ได้ทำอ่า อ่า เปิดช่องมาเพื่อ อ่าจะให้ติดตาม อ่าชีวิตของผมนะครับแต่ว่าบังเอิญผมไม่มีเวลาออกไปทำคลิปนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องทำคลิปในเวลาผมทำงานทำคลิปในเวลาผม อยู่ที่พักเวลาผมเดินทางนะครับก็จะไปคลิปประมาณนี้แต่จุดประสงค์หลักๆใหญ่ๆแล้วคือผมต้องการ ตามหาคนร้ายนะคดีน้องชมพู่นะครับก็ซึ่งได้ไปเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟนะครับที่บ้านกกอกนะครับ จังหวัดมุกดาหาร นะครับก็ ก็จะให้ดู นะครับก็ประมาณนี้ครับ ก็มีเสื้อผ้าประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ก็หลายสิบตัวครับก็คือต้องพอใส่สองเดือนนะครับต้องต้องพอใส่ประมาณสองเดือน นะครับก็เยอะเยอะมากนะครับก็ ช่วยเหลือตัวเองครับต้องจัดเรียงไว้เป็นระเบียบนะครับ เพราะว่าอยู่คนเดียวครับไม่ได้อยู่กับครอบครัวเพราะครอบครัว ผมต้องมาทำงานนะครับต่างจังหวัดนะครับ ก็ต้องดูแลตัวเองครับ ก็ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายคลิปสักสิบนาทีนะครับก็เดี๋ยวผม กำลังจัดเรียงเสื้อผ้าครับต้องช่วยเหลือตัวเองทุกอย่างนะครับเพราะว่าเราไม่ได้อยู่บ้านนะครับ ก็เวลาไปบ้านก็ถ่ายคลิปให้ดูแล้วเมื่อวานนี้นะครับก็ เดินทางก็ถ่ายคลิปให้ดูแล้วนะครับไป ทำคลิปที่แก่งกระจานก็ไปถ่ายให้ดูแล้วนะครับ ก็นี่ก็เป็น ทั้งหมดการทำงานแล้วครับพักผ่อนมาสามวันนะครับก็ไม่ได้พักผ่อนก็เดินทางตลอดนะครับทำคลิปตลอดนะครับก็นี่อีก เยอะมากมาย นะครับก็ประมาณหลายสิบตัว เยอะเยอะมากๆครับ นี่ครับ กางเกงต่างหาก ก็ให้ เอฟ ซี ได้ได้ดูนะครับชีวิตผมไปก่อนนะครับเราค่อย ถ้ามียอด sub เยอะๆมี การมองเห็นเยอะๆเดี๋ยวผมจะนะครับต้องเดินทางไป จำปาดงนะครับทุ่งนาลุงพล นะครับก็เนื่องด้วยว่าตอนนี้ยอด sub ยังน้อยอยู่นะครับก็ ติดตามชีวิตผมไปสักครู่ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปติดตามชีวิตลุงพลนะครับกับป้าแตนนะครับเพราะว่าเราเป็น เอฟ ซี กตนะครับก็เป็นการ ดูแลตัวเองนะครับจัดเก็บเสื้อผ้า ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับ ใช้เวลานานเป็น น่าจะเกือบชั่วโมงแล้วครับในการ จัดเรียงเสื้อผ้าซึ่งเอาไป ซักไว้นะครับแล้วก็ใส่ถุงดำ มานะครับเดินทางกลับมาใส่ท้ายกระบะรถมานะครับแล้วก็เยอะเยอะมากๆครับประมาณสัก สามสิบชุด สามสิบกว่าชุดนะครับก็ต้องพอใส่ประมาณสองเดือนนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ไม่รู้ว่า ตู้จะรับน้ำหนักไหวหรือเปล่า เพราะมันเยอะมาก นั่นนะครับกางเกงต่างหากนะครับกางเกงอีกประมาณสักเกือบยี่สิบตัว ครับก็เต็มตู้แล้วนะครับเอายังไงดี นะครับ เยอะมากมายกางเกงอีกเป็นกองๆนะครับ ครับกางเกง นะครับต้องพับนะครับต้องพับตั้งไว้แขวนไม่ได้นะครับน้ำหนักเยอะนะครับ แล้วก็เป็นกางเกงสเตย์เป็นชั้นในเป็นสเตย์นะครับ เพราะว่า เหนื่อยนะครับ เข้าใจเลยนะครับคนเป็นแม่บ้านเนี่ยครับ ก็งงงงยังงงอยู่นะครับเพราะว่าเสื้อผ้าเยอะ นะครับ กำลังจัดเรียงครับกำลังจัดเรียงสักครู่หนึ่ง ก็เป็นนี้เป็นกางเกง สเตย์ครับซึ่งซึ่งใส่เป็นชุดชั้นในนะครับเพราะผมไม่ได้นุ่งชั้นในนะครับก็นุ่งเป็นกางเกงสเตย์นะครับ ครับเยอะ นี่ก็ยังไม่ได้ครับจัดเรียงเลยครับ โอ้อย่างนี้แล้วครับเป็นผู้ชายแล้วครับ โอ้เยอะมากๆ เยอะจริงๆนะครับเป็นกางเกงนอนก็ นะครับ สี่ห้าตัวนะครับกางเกง เป็นสแล็กใส่ทำงานนะครับ หลายตัวนะครับก็พับมาแล้วนะครับแต่ในเมื่อเราปล่อยออกจากกองนะครับก็ก็ต้องมาพับใหม่อีกเป็นสเตย์เยอะเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผม ต้องจัดให้เป็น ขาสั้นสเตย์ก็สเตย์ขาสั้นก็ขาสั้นนะครับแล้วก็ขายาวก็ขายาว ต้องต้องจัดเรียงครับเพื่อ จะได้วาง น่าจะต้อง เป็นกล่องโฟมนะครับเทิร์นไว้แล้วก็น่าจะวางบนกล่องโฟม ครับ โอ้เยอะเยอะเยอะ เยอะมากแล้วครับ ครับเป็นสเตย์ครับก็นุ่งกางเกงสเตย์คล้ายๆของ ท่านสุภาพสตรีเลยนะครับก็ที่ก็เป็นยีนบ้างก็มี นะครับ เอาละครับ ก็น่าจะต้อง วางเรียงเป็นชั้นนะครับก็ เป็นสถานที่พักนะครับเพื่อ พักผ่อนในในการที่พักที่ทำงานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็เหนื่อยแล้วนะครับ ก็เอา คลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับกดติดตามช่องป้ะป๊าสตอรี่ครับแล้วก็ช่องป้ะป๊าพยอมมาแล้วนะครับสองช่องนะครับตามหลังด้วย เอฟ ซี พอตอนะครับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเหลืออีกเหลือกางเกงอย่างเดียวนะครับที่ต้องจัดเรียง เยอะมาก <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ